สวัสดีครับ
โครงเบาะเวฟ ร้อยยี่สิบห้าปลาวาฬนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุด จะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงเทียมนะครับ ผมจะขึ้นฟองน้ำใหม่ โครงเทียมนี้มันจะบาง กว่าโครงติดรถมานะครับ วัยรุ่นส่วนมากก็จะชอบบางๆนะครับ ไป ใส่ฟองน้ำกันเลยนะครับ หลังจากที่เราแปะฟองน้ำ เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาแต่งทรงนะครับ ก็ออกมาเป็นเช่นนี้นะครับ ผมเลือกแต่งเป็นสองชั้นนะครับ ส่วนมากผมจะปาดสองชั้นมากกว่านะครับเพราะว่ามันจะสวย แล้วก็ลักษณะโครงมันก็เป็นสองชั้นด้วยนะครับ เราก็เลยต้องแต่งให้เป็นสองชั้นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากโครงเปล่า เราก็มาใส่ฟองน้ำแล้วก็ปาดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับขอบคุณครับ